สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆชาวสวนนะคะ วันนี้ที่สวนลุงทรงของเรามีการฉีดพ่นทุเรียนนะคะ อันนี้อยู่ในโซนต้นใหญ่ โซนต้นอายุทุเรียนที่ได้อายุ 8 ปี 9 ปี 10 ปีนะคะ ไล่กันไป สำหรับวันนี้ก็สำรวจสวนแล้วแมลงมีไม่มากเท่าไหร่นะคะ เท่าที่เดินเดินดูแมลงมีไม่เยอะ แล้วก็มีบางส่วนที่มีการแตกใบใหม่ออกมาบ้างนะคะ ก็เลย พ่นดีกว่า คือพ่นรอบที่แล้วเนี่ย เราพ่นยากันไปเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม ซึ่งวันนี้ก็ครบ 10 วันแล้วอะค่ะ ก็พ่นกันไว้ก่อนดีกว่า ตอนแรกตั้งใจว่าหลังพายุค่อยพ่นก็ได้ แต่วันนี้เช้าก็เปิดเรดาร์ดู ก็ไม่เห็นเมฆฝนมากเท่าไหร่นะคะ ก็เลยจัดการกันก่อนดีกว่า จะได้จบงานเป็นหนึ่งอย่าง แล้วก็ไปทำงานอย่างอื่นต่อได้เนาะ ก็ สำหรับการฉีดพ่นวันนี้ เราก็ยัง ใช้เหมือนเดิมนะคะสำหรับตัวยาแมลงที่สวนก็ยังใช้ตัวยาพื้นๆง่ายๆสำหรับทั่วๆไปเลยอะค่ะ ก็รอบนี้ก็ใช้อะบาเมกตินนะคะ ร่วมกับ ออยเชอร์ออยที่เราใช้กันประจำเป็นออยน้ำข้นนะคะ ในหน้าฝนแบบนี้ฉีดได้จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องใบไหม้หรอกค่ะสำหรับออยแล้วมันทำให้ตัวยา มันคงรูปอยู่ในใบได้นาน แล้วก็ส่วนตัว อาหารที่เราเติมกันวันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยเกล็ดนะคะ ที่ช่วงนี้เราใช้ปุ๋ยเกล็ดตลอดเพราะ 1ราคาถูก 2ก็คือ มันเป็นช่วงฤดูฝนเนาะอากาศมันไม่ร้อนมาก แล้วก็ความชื้นมันสูง ปุ๋ยเกล็ดเนี่ยเขาก็จะไม่ตกค้างในใบมากเท่าไหร่นะคะ มันก็สามารถใช้ได้ในช่วงที่ฝนชุกๆแบบนี้นะ สำหรับปุ๋ยเกล็ดที่วันนี้ที่สวนใช้ก็คือเป็นสูตร 6 30 30 นะคะ ทำไมถึงใช้สูตรแบบนี้ คืออาจจะแบบขัดใจหลายๆคน หรือว่าอาจจะไม่ถูกต้องตามหลักการที่ เข้าใจกันมานะคะ แต่สำหรับการ เข้าใจของที่สวนก็คือ มันฝนมันเยอะ ความชื้นมันเยอะ การ สะสมไนโตรเจนในต้นในใบมันจะเยอะมากอะค่ะ ก็เลยเอาตัว ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมมาดึงไว้บ้างอะค่ะ ในความเข้าใจของแอดมินจะเป็นแบบนี้ ก็เหมือนกับว่า ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียม ก็ไปจัดการกับไนโตรเจนบอกว่าเฮ้ยทำงานน้อยๆหน่อย ให้ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมเขาทำงานบ้างอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> ก็ เข้าใจแบบนี้นะคะ เอาแบบเข้าใจแบบง่ายๆ ก็คือ เนี่ยแหละค่ะ ก็ในกลุ่มอาหารก็จะเป็นแค่นี้เป็นปุ๋ยเกล็ดสูตร6 30 30 แล้วก็ ธาตุรองธาตุเสริมจุลธาตุที่เราก็ยังใส่ร่วมด้วยทุกรอบอะนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือใช้น้ำหมักบาซิลลัสด้วยทุกครั้ง อีกอย่างหนึ่งก็ยังมีตัวเชื้อราที่เราใส่ร่วมด้วยในรอบนี้นะคะ ในรอบนี้ตัวเชื้อราที่เราใช้ก็จะเป็นฟอสอิทิลอลูมิเนียมนะคะ เราไม่ได้ใช้มานานแล้วเนาะก็เลยเอามาใช้สักหน่อย คืออาจจะมีคำถามว่า อ้าวทำไมใส่บาซิลลัสแล้วทำไมต้องใส่ ยาป้องกันเชื้อราด้วยล่ะ ก็คือ ความที่เป็นเชื้อราที่เขามีอยู่ในพื้นที่ในดินในใบในต้นของเราอะในช่วงเนี้ยฝนเขาชุกเขาอาจจะทำให้เชื้อราเขามีการ ขยายตัวเยอะขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาตัวป้องกันเชื้อราลงไปบ้าง เพื่อไม่ให้เขามีเยอะเกินไปจนจุลินทรีย์ของเราทำงานไม่ทัน มันก็จะช่วยได้ดีกว่านะคะ ในช่วงฝนชุกๆแบบนี้ ซึ่งเราก็ใช้ตัวยาพื้นๆ ซึ่งราคาก็ไม่สูงอะไรมากมายนะคะ เพราะปีนี้ที่สวนก็ใช้ยาแบบไม่ราคาไม่แรงอะค่ะ เอาที่มันแบบ พื้นๆ แล้วดูว่าต้นไม้ของเรามีปัญหาไหม ถ้าไม่มีปัญหาเราก็ไม่ต้องไปใช้อะไรมากมายใช้ตามรอบงานของเราไปเป็นรอบๆไปค่ะ ใช้อยู่แค่นี้เองล่ะค่ะ ยังไงเดี๋ยวก็จะขึ้นให้นะคะว่าวันนี้ได้ฉีดพ่นใส่อะไรบ้างนะคะ เป็นตัวยาสามัญเพื่อนๆสามารถไป search ดูได้นะว่ามีการทำงานแบบไหนยังไงนะคะ สำหรับวันนี้ก็มีในส่วนของการทำงานแค่นี้แหละค่ะ ยังไงก็ขอให้ติดตามรับชมกันต่อไปในแปลงอื่นๆอีกนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ